สวัสดีจ้าทุกคน จำฉันได้ไหมน่ะ ฉันคือเจ้าคุกกี้มอนสเตอร์ไงล่ะ โอ้ยวันนี้เป็นวันที่ตื่นสายชะมัดเลย ว่าแต่มันมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย ฉันหิวจะแย่แล้ว โอ้ยหิวมากๆเลยไม่เคยหิวอะไรขนาดนี้เลย อยากจะกิน ฉันเป็นคุกกี้มอนสเตอร์ก็ต้องกินคุกกี้ใช่ไหม แต่วันนี้ฉันอยากกินอะไรที่มันมากกว่าคุกกี้นะสิ ฉันเบื่อแล้วนะ เฮ้ยนายบ่นอะไรนะ โอ้ยเจ้าคุกกี้มอนสเตอร์ก็ฉันหิวอะสิ ก็เธอไม่ให้อาหารฉันน่ะ เอาก็เธอน่ะตื่นสายน่ะ ให้ทำไงล่ะ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วอ่ะ เธอช่วยไปหาอะไรให้ฉันกินหน่อยได้ไหมล่ะ อะไรก็ได้อ่ะ อะไรดีนะ งั้นเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึง ฉันรู้ละว่าจะกินอะไรดี เย้ ฉันหิวชะมัดเลย เดี๋ยวฉันจะได้กินข้าวแล้ว ฉันอยากกินอารมณ์แบบอาหารที่มัน junk food นิดๆน่ะ junk food นะหรอ งั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมา โอเค โอเค เธอไปเร็วๆนะ เดี๋ยวฉันจะรอไม่ไหวซะก่อนนะ ฉันเป็นลมตายทำไงล่ะ รีบๆไปรีบๆกลับนะ เออนะ เดี๋ยวฉันมา โอ้ย หิว หิว หิวจริงๆเลย โอ้ย ฉันจะกินโต๊ะนี้ได้แล้วนะ อยู่แล้วนะเนี่ย ทำอะไรดีนะ นี่ไงฉันกลับมาแล้ว อะ กลับมาแล้วเหรอ ไวจังเลยนะ เฮ้ย งั้นไหน ไหนรีบเอาของกินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันเอาอะไรมาฝากรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดูนะว่าฉันเอาอะไรมาฝาก ไหนไหนขอดูนิดนึงนะ อะไรน่ะ กลิ่นโชยมา น่าอร่อยชะมัดเลยอ่ะ น่าอร่อยจังเลย ขอฉันดูนิดนึงสิ เฮ้ย รอแป๊บนึงนะ ฉันกำลังเอามันออกจากถุงนะ นี่ไงล่ะ เอ้ย น่ากินที่สุดเลย นี่ไง นี่คือเบอร์เกอร์คิงใช่ไหม ฉันซื้อมา มีหลายอย่างเลย อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายก็มีด้วย แล้วก็มีนักเก็ตด้วย โอ้ย เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต ของโปรดฉันเลย ขอฉันกินนิดนึง ช่วยหยิบแล้วป้อนฉันทีนะนะนะ เจ้านายนะ จ้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันรีบเอาออกมาให้หมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้เธอ เราก็จะกินไปพร้อมๆกัน โอ้ยดูสิ อันนี้เฟรนช์ฟราย โอ้ยกินหอมมันเข้ามาเลย งำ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  อร่อยด้วยนะเนี่ย โอ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้ย เราไม่คิดจะแบ่งฉันเลยเหรอ แบ่งให้ฉันกินหน่อยสิ ป้อนฉันหน่อยแล้ว เดี๋ยวฉันให้นายกินนะ อ้าม งำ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  โอ๊ย ทำไมกินตะกายอย่างนี้ล่ะ กินดีๆสิ มันจะได้เข้าปากไปดีๆ นี่เอาใหม่ งำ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  โอ๊ย อร่อยมากเลย ขอฉันกินอีกนะ ขอฉันกินอีก วันนี้ฉันก็สั่งนักเก็ตมาด้วยนะ แต่ฉันจะให้นายกินนักเก็ตกับซอสบาร์บีคิวด้วยแหละ เดี๋ยวฉันแกะมาก่อนแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะน้องๆเพื่อนๆทุกคน ฉันอยากกินแล้วอ่ะเร็วๆสิ เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังแกะ นักเก็ตออกมา อุ้ย นี่ไงนักเก็ตของเรา วันนี้ กลิ่นหอมเป็นบ้าเลย ดีใจจังเลยนะที่ได้กินนักเก็ตทั้งที โอ้ยฉันจะกินนะเมื่อไหร่เธอจะป้อนฉันสักที ป้อนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวจะบิให้กินชิ้นหนึ่งนะ แล้วเราก็ต้องจิ้มซอสด้วย นายปากนิดเดียวก็ต้องจิ้มซอส แล้วเดี๋ยวค่อยป้อนชิ้นเล็กๆเฮ้ยฉันพร้อมจะแย่อยู่แล้ว ขอฉันกินหน่อยอ้ามงอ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 ม อร่อยชะมัดเลยโอ้ยฉันชอบกินไก่นักเก็ตที่สุดในโลกเลย ขอกินอีกนะ ขอกินอีกนะอ้าม อ้ามงอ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 มโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่คือสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ ชอบกินมากเลย ขอกินอีก ขอกินอีก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้าคุกกี้มอนสเตอร์แล้วก็ป้อนอาหารให้กับเจ้าคุกกี้มอนสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นี่กินตะกละน่าดูเลย ฮะ ว่าอะไรนะ อย่ามานินทาฉันนะ <laughs> เราก็จะไม่นินทาเขานะ เราก็พูดต่อหน้าเลยต่างหากล่ะเหมือนว่าเดี๋ยวตอนหน้ามีคลิปอะไรก็มาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ